ค่ะอยากได้ถนนกว้างๆออกจากเมตรหนึ่ง
นี้มีใช้เลยครับ
เพราะถนนมันแคบเกิน
ป้าปาเดี๋ยวผู้ว่าท่านดูแลให้ฮะให้ผู้ว่าท่านรับเรื่องไป
นะค่ะ
ครับ นะของคนที่นี่เขาลำบากยากจนมากอีกสิบเก้ากิโลทะลุออกไปเส้นไฮเวย์ที่ท่านมาจากพิษณุโลกนะฮะวันนี้ท่านต้องขับรถอ้อมมาเกือบสามชั่วโมงถ้าตัดเส้นนี้ได้สิบเก้ากิโลใช้เวลาแค่สิบกว่านาทีก็ถึงตรงนี้แล้วอยากจะขอบารมีท่านว่าให้พวกเขาเถอะครับเขาจะได้ฟื้นชีวิตฟื้นเศรษฐกิจเขาได้นะครับสิบเก้ากิโลเท่านั้นเอง อ้าวขอบคุณท่านนายกขอบคุณท่านนายกทีนึง
เจ็ดครัวเรือนนะคะร้อยสิบเจ็ดครัวเรือนท่านนายกฝากให้ผู้นำชุมชนไว้
ไหนๆก็มาแล้ว นะสำรวจครบทุกหลังนะไม่ต้องกลัวนะ
หมดเลยนะ
ดูแลให้หมดเลย
สสก็ได้
ไปนะ
ชุดหนึ่งชุดหนึ่ง
อีกชุดหนึ่งดังๆหน่อย
เข้ามาได้เมื่อวานครับ
ดีใจไหมท่านนายกมาดีใจไหม ดีใจนะนายกรับปากช่วยแล้วนะถนนก็ได้แล้ว
ที่บ้านบ้านบ้านซ้ายมือ
ที่มาเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย
นะครับ
ตามไม่ได้เลยนะ
เนี่ยครับบ้านบ้าน ที่ผมตีทั้งหลังนะครับ
เนี่ยจุดเนี่ยหนักสุดเนาะ
ครับหนักสุดแล้วที่ครับที่ที่สูญหาย
หมู่สามค่ะหมู่สาม
ครับ ครับจะทำเชื่อมนี้เพื่อให้รถไปได้ครับ
จากข้างบนลงมา ลงมาลึกมาก
ท่านจะไปดูบ้านพังอ๋อไปดูบ้านพังโทษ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  ท่านจะไปดูบ้านพัง
ไปทางไหนคะ
ทางนี้ดีกว่าฮะ
ไม่ไม่ตกลงตกลงแล้วท่านจะเดินเดินข้ามไปฝั่งนี้
ผมให้เลย
บ้านบ้านที่ตายกับบ้านทางซ้ายมือนะครับพนักงานนายกครับ
มาเยี่ยมจ้ะอ๋อมาเยี่ยม
ไปครับบ้านบ้านที่ตายเนี่ยอยู่ซ้ายมือ
พี่ระวังหมา
เชื่อตากับยายครับ
ตากับยาย
ตรงนี้ครับ
ไหนอ่ะ
ตอนนี้ที่มันไม่ได้อยู่ริมน้ำ ลำน้ำนะครับแล้วก็ บ้านบ้านก็อยู่ตรงนี้ตรงนี้ทับอยู่เนี่ยยายครับหายไปหมดเลย ผมเลยถ้าบ้านที่หายไปเนี่ยให้เขามายืนชี้ไล่ผู้นำหมู่บ้านเซ็น ก็ให้บ้านอยู่จริงๆไม่งั้นมันไม่มีบ้าน
อืมอืม นี่ก็เสียนี่อะไร
อันนี้ก็ทั้งหลังครับบ้านบ้าน ทั้งหลังครับใช้นโยบายให้ท่านนะครับ
สภาพแบบนี้ท่านผู้ว่าพูดมีหลายหลังนะฮะไม่ใช่หลังนี้หลังเดียวนะฮะ
ครับ
เปิดด้านนี้เลยครับด้านนี้ สื่อสื่อไปหามุมทางด้านนู้นเลยครับ
ครับครับผมนับมาทางนี้เลย
คนคนแล้วครับคนแล้วครับ ก็ตามตามตามแม่น้ำคือคือจุดแรกเนี่ย ก็จะมีเดินลงไปตามแม่น้ำแล้วก็ปลายปลายแม่น้ำย้อนมาชนกัน